ก็อยากขอบคุณครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อเลยค่ะ คุณพ่อก็จะ support ตลอด หนูมีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาอะไรก็จะปรึกษาคุณพ่อตลอดเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยครับ ในฐานะที่ปีนี้นะครับ เราเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยครับ พี่อยากรู้ว่าน้องพลอยนะครับ ได้เรียนรู้อะไรบ้างในปีนี้
ก็จริงๆ ปีนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำทั้งเตรียมสอบของมหาลัย
อืม
แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆ พวกงานโรงเรียนอาจจะของที่บ้านด้วย แล้วก็ต้องฝึกเกี่ยวกับบริหารเวลาค่ะก็ต้องจัดเวลาให้ดีว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำมันให้ทันด้วยอะไรประมาณนี้
อืม แล้วเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง เราพอใจกับผลที่ออกมาไหมหรือว่าสิ่งที่เราเตรียมตัวไว้ไหมเป็นไปตามที่เราวางไว้ไหมเอ่ย
ก็คิดว่าพยายามเตรียมตัวให้เต็มที่ที่สุดก็จะได้ไม่มาเสียใจทีหลัง
อา
แต่ว่าทำแล้วอาจจะยังทำไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าก็พยายามให้แบบเต็มที่ที่สุดค่ะ
แล้วเป้าหมายที่น้องพลอยนะครับอยากเรียนต่อคณะเนี่ยเรามองในอนาคตในอีก10ปียังไงบ้างกับอาชีพนี้
ก็จริงๆ หนูยังไม่ได้มีอาชีพที่อยากเป็นแบบว่าตายตัวเลยว่าจะต้องเป็นอาชีพนี้คิดว่าเราอาจจะไปหาแบบว่าสิ่งที่เราชอบแบบว่าเพิ่มเติมในมหาวิทยาลัยค่ะก็จะได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราก็จะได้ตัดสินใจแบบว่าเลือกในสิ่งที่แบบว่าเป็นเส้นทางของเราจริงๆค่ะ
อ๋อแล้วทำไมน้องพลอยถึงอยากเข้าเศรษฐศาสตร์ครับ
ค่ะก็หนูรู้สึกว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นเหมือนแบบวิชาที่ครบค่ะ <laughs> ด้วยความที่หนูอาจจะชอบเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์ด้วยแล้วก็ชอบเกี่ยวกับเงินด้วย
อา
ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นทางของเราแล้วก็คิดว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเขาก็มีการวิเคราะห์มีการแบบว่าคิดด้วยแบบอารมณ์เหมือนเหตุผลอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยคิดว่าเป็นคณะที่เลือกไปแล้วก็จะใช้ประโยชน์ได้จริงๆค่ะ
อืมน้องพลอยทำกิจกรรมที่โรงเรียนด้วยทำอะไรบ้างครับ
โรงเรียนหนูก็จะจัดแบบว่ามีให้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างค่ะก็อย่างเช่นพวกงานนิทรรศการมีกิจกรรมพระคริสตสมภพแล้วก็มีเป็นกิจกรรมอย่างสังคมสงเคราะห์ค่ะ
ยกตัวอย่างให้พี่หน่อยอะสังคมสงเคราะห์หนูทำอะไรบ้าง
ก็อย่างในปีที่ผ่านมาสังคมสงเคราะห์ของโรงเรียนหนูก็จะให้เราเลือกว่าจะไปสถานที่ไหนอย่างของกลุ่มหนูก็จะเป็นเกี่ยวกับจัดกิจกรรมแล้วก็ดูแลเด็กๆที่นั่นค่ะ
แล้วทำทุกปีไหมคะตรงนี้
ก็สังคมสงเคราะห์จริงๆของโรงเรียนเขาก็อยากจะให้ทำทุกปีเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราก็จะคล้ายๆแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นๆค่ะ
แบ่งปันความสุขให้แล้วเราก็ได้รับความสุขนั้นกลับมาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วนอกจากกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วเนี่ยกิจกรรมอื่นๆที่หนูทำเช่นงานอดิเรกเนี่ยหนูทำอะไรบ้างครับผม
ก็จริงๆงานอดิเรกก็มีหลายอย่าง <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะทำเบาๆลงหน่อยเพราะว่าเราก็มีอ่านหนังสือใช่
อาเตรียมตัวอยู่โอเคพี่เข้าใจ
ก็จริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่นเกมมีดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลงค่ะ
อา เล่นเกมด้วยอ่านการ์ตูนด้วย เล่นเกมโอ้โฮนี่ถามถูกคนมากเลยนะเพราะพี่เองก็สายเกมหนูเล่นเกมของค่ายไหนอะถามนี้ก่อน
เล่นของ Nintendo ค่ะ
อาปู่นินสาวกปู่นินค่ายตรงข้ามกับพี่พี่เป็นค่าย Sony
อ่า
ก็คือพี่เล่น PlayStation นะลูกชอบอะไรในเกมของปู่นินหรือตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่
<laughs> ก็เล่นเซลดาค่ะเป็นแฟนเกมเซลดาทั้งบ้านเลยค่ะ
Zelda ด้วย ทั้งบ้านอ๋อคุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยเรียกว่าเป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้ของปู่นินนะครับแล้วกิจกรรมอื่นๆอีกก็มีดูหนังอ่านการ์ตูนด้วยถูกเปล่า
ใช่ค่ะ
อา ยกการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งครับที่ประทับใจ
นารูโตะค่ะเป็นมังงะเรื่องแรกที่อ่านด้วย
นารูโตะ โอ้เรื่องแรกด้วยประทับใจในเหตุการณ์ไหนแล้วเพราะอะไรคะ
เหตุการณ์ที่ประทับใจเป็นฉากเดียวด้วยที่หนูร้องไห้เลย <laughs> เป็นตอนที่ซาสึเกะกับอิทาจิเขาแบบว่ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆเป็นฉากเหมือนกับว่าช่วงนั้นอิทาจิก็กำลังจะ
เออเออเออ
จากไป <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วเขาก็เหมือนว่าแตะหน้าผากแบบว่าแตะหน้าผากแล้วหนูก็จริงๆตอนนั้นร้องไห้เลย
ตูมีน้องชายด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ประทับใจพี่เหมือนกันพี่รู้สึกว่าพี่เองก็น่าจะร้องไห้ในเหตุการณ์นั้นด้วยพี่อยากให้เรารีวิวสนาม TGAT ของเราหน่อยนะที่เราสอบมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
จริงๆ TGAT ก็เป็นสนามแรกเลยแล้วเราก็มีเวลาเตรียมตัวอาจจะเทียบว่าน้อยกว่า Alevel ก็ได้ แต่ด้วยการแบ่งอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็ดูเนื้อหาก่อน แล้วก็จะได้เทคนิคต่างๆ เสร็จแล้วเราก็มาทำโจทย์ของอย่างหนูเนี่ยทำโจทย์ช่วง1เดือนสุดท้ายก่อนที่จะมาสอบค่ะ
ก็คือเดือน
ก็คือไล่ทำเลย
อ๋อโอเค
เดือนพฤศจิกายนค่ะ
จบเนื้อหาช่วงไหนนะคะ
จบช่วงประมาณปิดเทอม1ม.6 ค่ะ
แล้วพอใกล้สอบก็คือมาฝึกทำโจทย์
ใช่ค่ะ
ด้วยการเตรียมตัวแบบว่า warm up เพื่อเตรียมสอบในเดือนธันวาเนาะถูกป่ะก่อนสอบ1เดือนที่เราได้
ใช่
top TGAT 3ของประเทศนะ 91.66 เนี่ยความยากของข้อสอบพี่อยากให้แชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ part นี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องเรียนพิเศษไหมครับ
ก็สำหรับความยากของตัว part TGAT 3เนี่ยความยากก็จะอยู่ที่ว่าเราลังเลค่ะ
อันไหนจะถูกที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะต้องแบบว่าตัดสินใจเลือกสักอันหนึ่งจาก4 choice ค่ะ
แล้วตอนเราอ่านเนี่ยเราพยายามที่จะไม่ให้เกิดความลังเลอย่างนี้ป่ะหรือว่าอาจจะมีลังเลบ้างแต่ว่ามั่นใจเลือก choice ไหนก็คือตอบเลยถูกไหมคะ
ค่ะก็คือจะใช้วิธีว่าอ่าน choice เสร็จแล้วข้อไหนน่าจะใช่ก็ต้องตอบเลยแล้วก็ต้องไม่กลับมาคิดซ้ำเพราะว่าไม่งั้นก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แล้วก็จะเสียเวลาเพิ่มถูกไหมเพราะว่า TGAT 3เนี่ยเรียกว่าเป็นข้อสอบที่แบบเป็น speed test ถูกป่ะเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลา
ใช่
พี่ถามหน่อยตอนน้องพลอยสอบเนี่ยเนื่องจากว่าข้อสอบมันคือการแจก3 part แล้วก็บริหารเวลาทั้งหมดด้วยตัวเองถูกป่ะน้องพลอยเรียงลำดับในการทำยังไงคะตรงนี้สำคัญมากเลย
ก็จริงๆหนูทำ TGAT 1ก่อนที่เป็นภาษาอังกฤษ45นาทีเพราะว่าค่อนข้างถนัดที่สุดค่ะแล้วก็ไปทำเป็น
ถนัดสุดก่อน
TGAT 3ต่ออีก45นาที
แล้วก็3 1แล้วก็3แล้วก็
1 3แล้วก็ค่อย2ค่ะเพราะว่า part 2น่าจะใช้เวลานานที่สุดแล้วก็มีจำนวนข้อเยอะกว่า part อื่นๆด้วยค่ะ
ใช่เพราะมี80ข้อเนาะถูกไหม part นั้น แล้วก่อนที่จะเลือกกลยุทธ์เนี้ยน้องพลอยใช้วิธีนี้ในการซ้อมก่อนด้วยไหมหรือว่าทำจากที่บ้านหรือว่าใช้วิธีนี้ตอนทำสอบเลย
ก็มีซ้อมก่อนค่ะก็ซ้อมอยู่อันนี้ซ้อมแบบจับเวลาจริงจังประมาณสัปดาห์หนึ่งก่อนสอบค่ะแต่ว่าก็ทำทุกวัน
ทำทุกวันก็คือจับเวลาจากมือถือเราเองจากที่บ้านถูกไหม
ใช่ค่ะก็จับเวลาจากมือถือแล้วก็ใช้นาฬิกาด้วยเพราะว่าเป็นนาฬิกาที่เอาเข้าห้องสอบเลยเพราะว่าจะได้ชินกับการดูนาฬิกาด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้ดีมากนะน้องพี่ฝากเลยนะฝากฟังเลยนะย้อนกลับไปฟังทีคือ น้องพลอยพยายามจัดสภาพแวดล้อมแล้วกันพี่ใช้คำนี้เนาะให้ใกล้เคียงกับข้อสอบจริงถูกป่ะทั้งเรื่องของเวลาอันนี้เวลาแน่ๆอยู่แล้วถูกป่ะมีอย่างอื่นอีกไหมนาฬิกา
นาฬิกา
ว่าต้องใช้เรือนนี้เรือนที่หนูใส่อยู่ข้อสอบ
ใช่ใช่อันนี้เลยค่ะ
เพราะปกติเราจะเห็นแบบถ้าเราจับมือถือก็จะเป็นตัวเลขวิ่งถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือต้องเป็นเข็มมันก็จะมีลักษณะที่การดูคนละอย่างกันถูกป่ะนอกจากนาฬิกามีอะไรอีกไหม
ก็พยายามจัดแบบว่าสถานที่หรือว่าแบบว่าสภาพแวดล้อมอะไรอย่างนี้ให้มันคล้ายกับที่ห้องสอบที่สุดอย่างของหนูสนามที่หนูไปเนี่ยมันจะเป็นห้องพัดลมแล้วก็ปิดแอร์ทำ
อย่าบอกนะหนูก็คือเปิดพัดลม
ค่ะเปิดพัดลมแล้วก็ปิดแอร์ทำ
อ๋อ <laughs> อันนี้สุดยอดอันนี้ใกล้เคียงมากๆคือแบบอยากได้สภาพนั้นเลยเพราะหนูรู้อยู่ว่าหนูต้องสอบสนามไหนสนามนั้นมีปัจจัยสภาพแวดล้อมอะไรเราก็มาจำลองจากตัวนั้นให้ใกล้เคียงถูกป่ะ
ใช่ค่ะจะได้ไม่ตื่นเต้นหรือว่าแบบไปลนในห้องสอบ
ซึ่งผลที่ออกมาก็ต้องบอกว่าสำเร็จเพราะท็อป TGAT 3นะนี่คือผลของการมีกลยุทธ์ในการทำข้อสอบถูกป่ะนอกจากที่รู้ว่าตัวเองถนัด part ไหนเริ่มทำ part ไหนก่อนยังมีการจัดสภาพแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับข้อสอบกับการสอบจริงด้วยอันนี้ถือว่าดีมากเลยแล้วที่เราซ้อมมาตลอดเนี่ยครับพอไปสอบจริงปั๊บเนี่ยมีหลุดแผนบ้างไหม
ก็จริงๆค่อนข้างคล้ายกับตอนซ้อมเลยแล้วก็จับเวลาแล้วก็ทำเวลาได้ตามนั้นค่ะ
โอ้โหถือว่าเป๊ะแสดงว่าซ้อมหลายรอบมากๆถูกไหมพี่เข้าใจถูกป่ะแล้วในการเตรียมตัวสอบ
ใช่ค่ะ
TGAT กับตัว Alevel น้องพลอยเตรียมตัวยังไงครับ
ก็หนูเริ่มจากคณิตศาสตร์ตอนช่วงประมาณมีนาเมษาค่ะก็คือปิดเทอมม .5 ถึงม .6 ค่ะแล้วก็จากนั้นก็มาดู
อ๋อโอเคช่วงปิดเทอม
TGAT เป็นเนื้อหา TGAT พอเป็นช่วงพฤศจิกายนหนึ่งเดือนก่อนสอบหนูถึงมาไล่ทำข้อสอบ TGAT อีกทีหนึ่งเพราะว่าก็เป็นช่วงใกล้
อ๋อโอเค หลังจากนี้พอตอนนี้คือจบในเรื่องของการสอบตัว TGAT อะก็คือเดี๋ยวก็คือเต็มที่กับตัววิชาของ Alevel ต่อถูกไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วหนูต้องใช้ Alevel ตัวอะไรบ้างคะในการเข้าคณะเศรษฐศาสตร์
ก็ของหนูมีคณิตศาสตร์หนึ่งไทยสังคมแล้วก็อังกฤษค่ะ
อ๋อแล้วถ้าพี่สมมติว่าหนูย้อนกลับไปเป็นม.5 ณ ตอนนี้หนูจะบอกกับตัวเองว่าอะไรครับ
ก็อยากจะบอกว่าให้มั่นใจในเส้นทางที่เลือกไว้ค่ะจริงๆมันก็อาจจะมีลังเลมั่งอะไรอย่างนี้บ้างเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นแต่ว่าก็อยากจะให้มั่นใจในสิ่งที่เลือกว่าเราเลือกแล้วแล้วก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ทุกเหตุการณ์ในการตัดสินใจมันดีที่สุดที่ตรงนั้นถูกป่ะณเวลานั้นณวันนี้ครับที่น้องพลอยประสบความสำเร็จได้ท็อป TGAT 3นะครับแล้วก็คะแนน TGAT รวมสูงด้วยนะน้องพลอยอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเลยค่ะโดยเฉพาะคุณพ่อเลยค่ะคุณพ่อก็จะ support ตลอดหนูมีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาอะไรก็จะปรึกษาคุณพ่อตลอดเลยค่ะคุณพ่อคือเก่งมากๆแบบว่ารู้ทุกเรื่องแล้วก็ทำได้ทุกอย่างเลย แล้วคุณพ่อก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆด้วยค่ะ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็แข็งแรงนะพี่ใช้คำนี้เลยนะครับนะน้องพลอยช่วยยกตัวอย่างสิ่งที่คุณพ่อสอนแล้วมันทัชอยู่ในใจหนูหรือเป็นคติที่คุณพ่อบอกแล้วหนูจดจำมาหรือนำไปใช้ในชีวิตจริงของหนูได้บอกพี่หน่อยครับ
ก็จริงๆมีสิ่งที่คุณพ่อแบบว่าย้ำอยู่เสมอเลยก็คืออยากจะให้หนูแบบว่าทำสิ่งที่รักทำสิ่งที่แบบว่า enjoy กับมันเพราะว่าเราก็จะทำมันออกมาได้ดีถ้าเกิดว่าเราชอบมันค่ะ
เป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากนะเพราะการที่เราทำในสิ่งที่เรารักแน่นอนอ่ะเราทำเหตุไม่หวังผลอ่ะผลมันก็จะออกมาดีแล้วเพราะนั่นคือสิ่งที่เราทุ่มเท พยายามไปกับมันถูกป่ะโอ้นี่อันนี้ดีมากแล้วถ้าจะขอบคุณตัวเองครับในวันนี้ครับน้องพลอยครับน้องพลอยอยากจะบอกตัวเองว่ายังไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณที่แบบว่าพยายามแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือเพราะว่าจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยหนูก็ไม่ได้อ่านหนังสือหนักเท่านี้มาก่อนคือไม่เคยอ่านหนักขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็เราก็ได้ลองแบบว่าครั้งแรกในหลายๆอย่างเหมือนกันในช่วงปีที่ผ่านมา ก็ขอบคุณที่แบบว่าพยายามเต็มที่กับมันค่ะ
ในวันนี้นะครับน้องพลอยพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะครับมาขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ซึ่งมีประสบการณ์หลายๆอย่างจากน้องพลอยที่พี่เชื่อว่าเพื่อนๆหรือรุ่นน้องๆต่อๆไปที่มาฟังแล้วก็จะได้ข้อคิดและนำไปใช้ได้ยิ่งในการเตรียมตัวของ TGAT 3เนี่ยก็ยิ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆงั้นเป้าหมายต่อไปน้องพลอยอยากจะทำอะไรต่อไปครับหรือว่าวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ถ้าเป็นส่วนของการสอบ Alevel เนี่ยหลังจากนี้ก็เก็บเนื้อหาให้ครบแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆจนถึงวันสอบค่ะแล้วก็หลังจากวันสอบเนี่ยก็มีแผนไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้เล่นกับเพื่อนๆแล้วก็มีเกมด้วย
สอบเสร็จแล้ว อ่า ก็คือที่ดองไว้
<laughs> ใช่ค่ะ
เหมือนพี่เลยครับก็คือเซลล์ขึ้นมาตัวแดงๆมาเลยซื้อเก็บไว้ก่อน
ซื้อเก็บไว้ก่อนตอนนี้มีเกมมีเครื่องรอแค่เวลาค่ะ
<laughs> ที่ชอบตรงนี้ก็คือได้เวลาปลดปล่อยแล้วถือว่าได้เวลาปลดปล่อยแล้วเต็มที่หลังสอบนะดีมากๆนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องพลอยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ